สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีว่าดูดวงธาตุดินวันนี้ ราศีพฤษภราศีกันย์และก็ราศีมังกร แฟนคนนี้หนุนดวงเราไหมเรามาฟังคำนายดวงทำนายดวงตามธาตุราศีแบบแรนดอมกันได้ครับว่าดวงชะตาของชาวธาตุดินเองแล้ว กับแฟนณปัจจุบัน เขามาเพื่อหนุนดวงคุณหรือเปล่าของชาวธาตุดิน มาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมด3ใบนะครับในหัวข้อนี้มาฟังคำนายกันได้เลยครับว่าดวงชะตาของชาวธาตุดินเองแล้ว เมื่อมีแฟนมีความรักนะครับมีคนในความสัมพันธ์ณเวลานี้ เขาคนนี้เนี่ยหนุนดวงคุณหรือเปล่านะครับสำหรับความรักมาฟังคำนายในเซตนี้กันได้เลยครับว่าดวงชะตากับความรักเป็นยังไงนะครับมาดูในเซตนี้เองนะครับผมบอกเลยว่ารักณปัจจุบันนะครับความสัมพันธ์ณปัจจุบันครองรักกันให้นานนะครับอันนี้เป็นพอนะครับอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องของการหนุนดวงนะครับหรือว่าเข้ามาเสริมเลยนะครับเพราะว่าคนคนนี้เองเนี่ยใจไม่หยุดอยู่นิ่งกับคุณเลยนะครับวอกแวกในความสัมพันธ์ตลอดเวลา คุณเชื่อใจเขาไม่ได้นะครับสำหรับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ อันนี้ผมบอกเลยว่าน่าเป็นห่วงนะสำหรับชาวธาตุดินนะครับน่าเป็นกังวลน่าเป็นห่วงมากๆเพราะคนคนนี้เดี๋ยวมีโอกาสและมีเกณฑ์ที่จะไปจากคุณตลอดเวลานะครับรวมถึงชาวธาตุดินหลายๆท่านก็มีปัญหากับเรื่องของความรักรอคนเก่าๆรอคนที่จากไปรอคนที่ห่างออกไปเชิงความสัมพันธ์ ผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับไม่ได้มาเพื่อหนุนดวงชีวิตคุณเลยนะครับมีแต่คุณคอยกำหนดทิศทางให้กับความสัมพันธ์ คอยชี้แนะชี้ช่องทางให้ความสัมพันธ์และความรักมันเดินต่อไปในแบบที่ควรจะเป็น โดยที่ชาวธาตุดินเป็นตัวกำหนด แต่ถามว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมีบทบาทสำหรับความสัมพันธ์ที่ดีไหมผมตอบเลยว่าไม่เลยนะครับคนคนนี้ไม่ได้มาเพื่อหนุนดวงคุณนะครับไม่ได้มาเพื่อเสริมดวงนะครับหรือว่าไม่ได้มาเพื่อทำให้ชีวิตคุณมันดีขึ้น แต่จะมาทำให้ชีวิตคุณหนักใจและแย่ลงนะครับแต่ในที่นี้เองเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณไม่ได้ข้องเกี่ยวอะไรกับเขาเลย เช่น ไม่ได้แต่งงานด้วยกัน ไม่ได้ใช้คำว่าสามีภรรยานะครับเป็นคนคุยอยู่ในฐานะเป็นแฟนนะครับถ้าตัดได้ก็ตัดได้เลยนะครับสำหรับความสัมพันธ์เพราะคนคนนี้เองเนี่ยเขาไม่ได้หนุนดวงชีวิตคุณอยู่แล้วนะครับแล้วรวมถึงภาวะความสัมพันธ์เองแล้วเนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าเขาเองเนี่ยจะไปจากชีวิตคุณได้แบบง่ายๆด้วยเช่นกัน ความไม่เชื่อใจเนี่ยเป็นบ่อกเกิดของปัญหาอยู่แล้ว ซึ่งชาวธาตุดินเนี่ยก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าคนคนนี้หวังที่จะพึ่งพาเขาในอนาคต หรือว่าหวังที่จะให้เขาเป็นผู้นำในชีวิตคุณเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ